สวัสดีครับกลับมาพบกับผม Bankgarmo เกม caster วันนี้ผมจะมา cast เกม ในวันที่ สิบแปด เดือน สิบสอง ปี หนึ่งเก้าเก้าแปด ที่เหตุการณ์ที่คือเลียนแมนชั่น สายลับโลแกนและจีได้เข้ามาเพื่อจะไขปริศนา นักวิทยาศาสตร์สปีกเปื้องด็อกเตอร์ยูเลียน โอ้ยต้องเจอกับพวกปีศาจนับไม่ถ้วนเมื่อหน้าหลายตา แมกีนูนก็มี เขาจะต้องต่อสู้ จะต้องเจ็บปวด จะต้องถูกทรมานแต่จะขนาดนั้น เมจิเชียนคือศัตรูที่แข็งแกร่งที่สุดไอตัวนี้ใช่ไหม เออ ยังไงก็แล้วแต่เขาจะต้องจัดการพวกมันให้ได้ เออชัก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 ตูม พ่องด้องไปแล้ว เขายังไม่ชัวร์ว่าจะสามารถไขปริศนานี้ได้หรือไม่ มึงใคร อะไร และแล้วหนึ่งปีผ่านมากูอ่านไม่ทันมึงเร็วไปไหนวันที่ยี่สิบหกเดือนสองปีสองพัน เออ ทำไมซอมบี้แม่งหน้าเหมือนกันทุกตัวแม่งใส่แต่กางเกงยีนเสื้อมึงไม่ใส่ฮะ อุ้ย และเออเออเออ อุ้ยเหี้ย โอ้ยเหี้ยไอ้เนี่ย ไอ้สัส กูเดี๋ยวเดี๋ยวนี่อาวุธมึงเหรอไอ้เหี้ยกูมาเดี๋ยวเดี๋ยวนะ โอ้โหไอ้เครื่อง PlayStation ติดถ่านไฟฉายแล้วข้างหน้าเป็นที่คีย์บอร์ดไว้พิมพ์ใช่ไหมไอ้เหี้ย เอาเอาเอา ตรงจะซีเรียสหรือจะเอาฮาไว้เหี้ย ไอ้สัส อืมณตึกลาฟ้าครับ โกแมน มนุษย์ทอง ไทยอ พิมพ์หรือตาย
The typing
โอเคครับ สวัสดีครับกับพวกผม Bankgarmo เกม caster นี่เป็น cast เกม Typing of the Dead หรือว่าพิมพ์ไม่ทันพ่องด้องนั่นเองโอเคครับ เกมนี้ก็จะเป็นเกมซีรีส์ของ The House of the Dead ครับ แต่ว่าเกมนี้จะเป็นเกมที่ดัดแปลงใหม่ ไม่ใช่ให้เรามายิงครับ แต่ว่าจะให้เรามาพิมพ์แทนเนี่ยครับ อย่างตัวอย่างที่มีอยู่เนี่ยครับ เวลามันขึ้นมาแล้วต้องพิมพ์ตามที่มันอยู่ในกล่องเนี่ยครับ อย่างต้องพิมพ์ S O B อย่างนี้ก็พิมพ์ R A G S ต้องพิมพ์ให้ครบแล้วจะฆ่าซอมบี้ตัวนั้นได้ครับกติกาเกมไม่ยากเลยใช่ไหมครับ อืม กด E S C เพื่อที่ชักปืน อ๋อ ถ้าเกิดเราพิมพ์ผิดเราสามารถกด E S C เพื่อที่จะกลับมาพิมพ์ใหม่ครับ โอเคครับ ก็มาเล่นกันเลยดีกว่า มันไม่ผมไม่รู้จะอธิบายอะไรมากนะเกมนี้ <laughs> เล่นเลยนะ ก็พิมพ์พิมพ์ให้มันตรงตามที่มันบอกเพื่อจะฆ่าซอมบี้ไปเรื่อยๆเพื่อผ่านด่านไปเจอกับบอสครับ ซึ่งเกมนี้มีบอสแต่ละด่านที่ค่อนข้างเท่อยู่นะ โอเคครับ ก็มาเริ่มกันเลยดีกว่า Episode หนึ่ง อ่านไม่ทัน
We're meeting G over there.
เราจะต้องไปเจอกับจีที่นั่น อะไรเนี่ย
เฮียเฮียเฮียฉันน่ะเอาตัวจีไปแล้วเฮีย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 นี่มันแค่เริ่มต้นเท่านั้น แกจะเป็นตัวต่อไป เล่นแม่ง
โอเค มึงมาครับ โอเค กูพิมพ์เลยนะ ซี ซี โอเค ยู ทู โอ้โห เกมนี้ก็คือเราจะสามารถเรียนรู้ศัพท์อังกฤษไปด้วยได้เลยครับเนี่ย <laughs> มึงเล่นที่เสร็จปุ๊บนี่ถ้าทางมึงจะเก่งอังกฤษแน่นอนนะ
Please be safe, G.
โอเค บี อี ดี ซี โอเค ดี ซี นี่เป็นหนึ่งในซูเปอร์ฮีโร่ฝั่ง comic
How could anyone do this?
เฮ้ย พวกแม่งทำได้ยังไง เอาเฮ้ย อีเวนโอเค ด่าแม่งเลย อีเวน อะไร yawn แปลว่าหาวครับ bump แปลว่ากระแทกครับ โอ้โห นี่สอนอังกฤษไปด้วยเล่นไปด้วยเนี่ย
G!
เฮ้ยจี มึงจีเหรอเนี่ยทำไมมึงหล่อจังวะ
James,
แต่ดูกระเป๋าก็ดีเฮีย
I tried.
<laughs> เห็นที่ไรแม่งก็หา
Don't
ไอ้เฮีย
underestimate the enemy.
มันจะให้อาวุธให้มันดูเท่ๆหน่อยก็ได้นะ
James, take
เจมเอาไป อะไรมึง อุ้ยเฮีย มามามา off แปลว่าปิด happy แปลว่าอะไรกูก็ไม่รู้ พิมพ์ไปก่อน โอเค
Harry and Amy are coming to back us up.
รีบไปเอมี่ก็จะตามมาช่วย
Hurry!
แต่แกรีบไปก่อน
Go!
มึงไม่ รอมันก่อนแล้วไอ้เหี้ย
Thanks, G.
ขอบใจจี ตายได้แล้ว เอาเฮ้ยใครใคร เอาไอ้เหี้ย <laughs> แม่งถูกคอนของเล่นทุบตาย มึงอนาถไปไหมเนี่ย
I don't want to die.
มึงคิดว่าอยากตายไอ้เหี้ยมึงโดนคอนของเล่นทุบตาย
My God.
ไอ้กูกูจะขำกูขำไม่ทันแม่งเกมแม่งก็เร็วเหลือเกิน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวออกโทพุทอ้าวชิบหายไม่ทันตายห่าเลยครับ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบีช เอส เอส นี่เรียบร้อยครับ I say she กูบอกว่าโกงนี่ เอา M A C A โอเคโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวโหไม่ไม่ยากแต่ว่าแท็บเปอร์โหสับซอสซอสเลยใครจะพิมพ์ยากครับ นี่มันรอยเลือดของจีมึงรู้ได้ไงว่าเป็นรอยเลือดของจี เลือดมันก็เป็นของใครได้ก็ได้เปล่าวะ โอเคมาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรพิมพ์ดิเออ B Color ถ้ามันมีเว้นวรรคเราต้องกด space bar ด้วยครับถึงมันถึงจะติดถ้าไม่กด space bar จะไม่ติดครับโอเค X เดี๋ยวเดี๋ยว G ก่อน G เอ้าไม่ไงกดไม่ทัน Exotic โอเค R โอเค R Vim เดี๋ยวเดี๋ยว X E โอเค X O X O O O แม่งเอ้ย S H โอเค F F เอา เวลาเราพิมพ์ไปแล้วเราไม่สามารถออกมาพิมพ์ตอนที่มันขว้างออกมาได้ครับเรากด E S C ก่อนผมไม่ค่อยถนัดเลยโอเคอะไรเอ่ยภารกิจจัดการสิบซอมบี้ภายในสามสิบวิโอเคมา Hi เดี๋ยวแค่ Hi B สาม D T O E T แปลว่า Alien N Y แปลว่า New York S F แปลว่า Special Force โอเค U ทู แปลว่ามึงเหมือนกันโอเค K ทู แปลว่าอะไรก็ไม่รู้ C M แปลว่าโอเค เน่ได้ชีวิตเพิ่มครับโอเคผมพอจะรู้แล้วเมื่อกี้ผมเผลอไปหน่อยแม่งเอ้ยเกมแม่งเร็วครับผมไม่รู้จะพูดอะไรไม่ค่อยทันเลยซาร์ M O B H อะไรอ่ะยังไม่ตาย G แปด จัดไป นั่นยังไม่ตาย L A แปลว่า Los Angeles เป็นไง เดี๋ยว string แปลว่าเส้น N crochet แปลว่าอะไรกูก็ไม่รู้นะ โอ้แบรอน เรียบร้อย J อ้าวกดไม่ทันเว้ยเลย D L นี่มึงมึงมันก็ไม่ได้สูงขนาดนั้นนะมึงตายเลยเหรอสมหน้าปล่อยแม่งตายไปนะตายง่ายจังโอ้ยไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
ฮะ ดูเหมือนว่าคำสอนของฉันจะไม่มีผลเลยนะฮะแกจะต้องตายคล้ายๆกับจี้
นี่มาครับ บอสของด่านแรกครับ Judgment ไทยยี่สิบแปด อืมโอเค เราต้องพิมพ์เพื่อจะจัดการมันโอเคโอ้โหเวทเป็ดทำไมมันยาวขนาดนั้นวะ cat at a dog boy โอ้ยเป็ดแม่งมาอย่างยาวเลยขอสั้นๆก็ไม่ได้ มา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  โอ้โหเป็ดอยู่ในเซ็ก E X under แวไม่ทัน เราต้องจำคำไว้ในหัวครับถ้าเกิดเราดูไปพิมพ์ไปไม่ทันแน่นอนเราต้องจำให้ได้อัตเตอร์เวนอัตเตอรี่ เชียเลสไม่ทัน แม่ง มันเร็วแล้วมันก็ยากด้วยอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวคำมึงจะยาวไปไหนอะแบตเตเลต ฮัสแบนเป็นไงศาสตร์ แล้วผมก็ไม่ได้พิมพ์เก่งอะไรขนาดนั้นนะจำศัพท์จำไม่ค่อยได้พิมพ์ก็ไม่ค่อยจะเร็วขนาดนั้นเวนอะแฮนดี้ โท เท ฮัก แฮกแฮกเอออุ้ยพิมพ์ผิดไปกดฮัก นึกถึงครึ่งอีกวะ <laughs> อย่างยาว เออ three four a girl bitch nail it god damn it โห เกมนี้แม่ง <laughs> พูดอังกฤษได้อย่างเมามัน Lady with side burn นะขอให้จำศัพท์ได้ก็จะง่ายขึ้นครับ เรามองแค่คีย์บอร์ดพอถ้าเราจำศัพท์ได้ ถ้าเราจำไม่ได้เราต้องมานั่งจอมองจอมองคีย์บอร์ดไปด้วย ซึ่งมันจะไม่ทันเนาะ Gambling problem bitch อ้าวเฮียตัวใหญ่ตายครับเหลือแค่ตัวเล็กใช่ไหมโอเคมา สามสองหนึ่งมา Daddy Long Leg ไม่ทัน โอเค Are you sure bitch เครื่องหมายเครื่องหมายอะไรเลยนะ กดยากเหมือนกันนะ โอเค Shut up and suck get ไม่ไม่ทัน โอ้ยเสียชีวิตเดียวแล้วมากูไม่ยอมแล้ว Dawn of Japan กูจำได้เว้ย มา อืมอัตเตอร์เลียนเนอร์เบียช อาท่านโก ตายซะ
James!
ดูท่าแม่ง <laughs> เห็นอะไรก็หา เฮ้ย เอมี่ แฮร์รี่
Thank God you arrived.
อ๋อ
What the hell's going on in this city?
ดีจริง เลยที่เป็นไร นี่แถวนี้มันเป็นไงวะ
Don't know, but it's very similar to the nineteen ninety-eight Tyrion case.
ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่ามันใกล้ เคียงกับปีหนึ่งเก้าเก้าแปดในคดีนั้นเลย
That case?
คดีนั้น เหรอ
James, go and prevent the confusion in the city.
เจมส์ รีบไปกันเถอะ ก่อนที่มันจะลงในเมืองมากกว่านี้ไป
Okay. Let's meet at Sunset Bridge.
เราไปเจอกันที่ Sunset Bridge สะพาน Sunset นะ
We're counting on you, James.
เราหวังพึ่งนายอยู่นะเจมส์
No more fooling around.
อย่าเล่นอะไรอีกอะโอเคครับ โอ้โห เริ่มมาแบบงงๆครับ <laughs> มาถึงมันก็พิมพ์มันก็ไปอย่างเร็ว ผมไม่มีเวลาแปลไม่มีเวลาทักทายอะไรเลยนะ มันต้องตั้งสมาธิในการเล่นสูงครับ โอเคเอาผ่านไปได้แล้วด่านแรก โอ้ช่างมันเถอะมา ด่านสองต่อเลยครับไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลง
Dogs of the A M S.
เฮ้ยไอพวกหมาของ เอ็ม เอส
Time they made a move.
มันต้องถึงเวลาที่ฉันจะต้องจัดการแล้ว โอเค episode สองมัดดี้
No,
โอ้ ไม่ช่วยด้วย
help me. Need to hurry.
เฮ้ยเราต้องรีบแล้วอ้าวเฮ้ยชิบหายแล้ว โอ้ฟายเอาพิมพ์ไม่ทัน ผมแม่งต้องเร็วมากเลยนะครับเนี่ย ตายห่าเลยมึง สม หน้า
How could anyone do this?
นี่พวกมันทำได้ไงวะ
If only I'd noticed sooner.
นี่ถ้าถ้าเกิดฉันสังเกตมากกว่านี้นะ โอเค L เดี๋ยวเดี๋ยวเอา ถ้าใครมันจะทันไว้หาเมื่อกี้ มาทั้งสองตัวแล้วมาอยู่ใกล้ขนาดนั้น ยังไงก็ไม่ทันนะครับ ตายห่าเลยมึง โอ้โหเวสเป็ด แบ็คทอล์ก ดิสโก้คิงโอเค โอ้โหแชน ทียุซี่โหแม่งสับยาก เวลบอนอันนี้ง่ายเบียช in and out <laughs> กากไปเลย X ไงยายากูรู้ โอ้อันคานี่ไม่ทันโว้ยบัตเลอร์กูว่าแล้วต้องไม่ทันไม่เป็นไรกูมี continue เฮ้ย continue มีจำกัดด้วยนี่หว่าใช่ไหมละ ต้องค่อยๆเล่นให้ดีขึ้นแล้วครับไม่งั้นเดี๋ยวตายก่อนจะถึงงานสุดท้าย อ่าวีเดอร์ทีตัว มึงนั่งนั่งงอแงอะไรเนี่ย
What's gonna happen to the city?
เมื่อไรเกิดขึ้นในเมืองนี้เหรอกูจะรู้ไหมล่ะก็เห็นอยู่ว่าแม่งแดกกันหมดแล้วอ๋อนี่มีข่าวนะครับ เราบินอยู่เหนือหน้านี้เราเจอกับคนใครคนหนึ่งกำลังควบคุมเมืองอยู่ไอ้นี่เหรอไอ้นี่เป็นบอสด่านนี้ครับอืมดูดิ้นดูดิ้น
Need to hurry.
พัฒนาจะเต้นเก่งน่าดูไม่ใช่อันนี้ผมแปลมั่วโอเคเดี๋ยวนะทาทามิแมทเสือทาทามิของญี่ปุ่นครับ disgusting แปลว่าสกปรกครับนี่โอ้ยเดี๋ยวโอ้ยเฮียนี่กับคอนของเล่นอีกอะ pickpocket อืมมึงเอาไฮไหมเนี่ยคอนของเล่นเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวทำชิบหายไอ้ตัวนั้นมันอะไรวะน่ะ ไอ้ผมงงไอ้เนี่ยไอ้ตัวสระอะไรของมันน่ะโอ้โหแม่งมีสระด้วยสกายสเตทมันมีตัวลูกน้ำข้างบนด้วยครับใครมันจะไปรู้วะชิบหาย อาร์กิเตเตอร์เรียบร้อย จุ๊บจุ๊บจุ๊บอาร์มิวเลต มึ <laughs> งจะโดดไปโดดมาทำไมวะกูไม่ได้สนอยู่แล้วกูแค่สนคำพิมพ์ในกล่องไม่ได้สนตอนที่มึงกระโดดไปโดดมา <laughs> โอ้โหอันโค โคเวเลตโอเคไฮ เดรนเจียดอกไฮเดรนเยียครับโอเค N แน่กูเห็น C D G I C
Help me!
ใครกัน
Help me!
ใครขอความช่วยเหลือ ครับ
Heard a voice over there.
ฉันได้ยินเสียงจากตรงนั้นอุ้ย ดวงเลยชิบหาย ภารกิจฆ่าสิบซอมบี้ภายในสามสิบวิโอเคมันจะออกมาแล้วโอเคโอ้โหดิงออกมาอย่างนี้แหละดิงดอง ปิง ปอง คิด แคท แบง แบงอากาอากาซิกแซกโหไม่อยากจะบอกว่าแต่ละคำนี้ง่ายมากครับเรียกว่าพิมพ์ตายพิมพ์ตายเลยโอ้ยลิงอาเดี๋ยวเดี๋ยวอาอาดิงหมูเกือบเน็ตเน็ต crash bang โอเค perfect beach ได้พลังชีวิตเพิ่มครับเยี่ยม โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว เค เอ็กซ์ โหเกือบไม่ทันชิบหาย โหนี่อะไรวะเนี่ยโหกรีซี่ซา วีด ไม่งไม่ทัน เว้ยเลย บ๊อบบี้ล็อกอ้าวแล้วมึงหยุดอยู่ทำไมวะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหอีท วิทอะไรเออ โหอะไรเนี่ย National พี ซี Hiking Eat Fun การปีนเขานี่มันน่าสนุกจังเลยโอเค Mad Scientist ก็นักวิทยาศาสตร์สปีดเฟื่องโอเคใครกะ มูดโอ้โหแม่งตบตายห่าเลย มึงโดนซอมบี้เตะตายวะใครกะโอ้ยเนาะ ใจเย็นดิอินนุย ไม่จะทันได้ไงวะไอ้ห่าเร็วชิบหาย ไม่ใครกูช่วยใครไม่เคยได้เลยเนี่ย โอ้ เดี๋ยวเอาชิบหายละ N โอเคต้องโดนแล้วครับผมกดผิด เวเลย กดไม่ค่อยจะทันเลยวะโทรมา ฮอก ฮอกโอเควีเดอร์โอเคปีรันห้าโอเคสักวาโอเคอินเซก ผมแทบไม่มีเวลาจะพูดนอกเรื่องเลยเนี่ย แม่งต้อง ตั้งสมาธิกับการพิมพ์ให้ดีครับ เลยไม่มีเวลาคุยกับท่านผู้ชมเลย อาจต้องขออภัยนะที่นี้ครับแต่แม่งมารัวๆมากเลยอะไม่มีเวลาให้หยุดพักเลยเนี่ย ไอ้เหี้ย ครับ โอ้ไม่ทันเนี่ยเมื่อไหร่กูจะช่วยใครสักคนได้ทีวะ ไอ้ห่า เออ เอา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 โดนแดกแล้วครับสมหน้าเอาเดี๋ยวจะลงมาต่อข้างล่างอีกทูเลตโดเซตโอเค ปีนขึ้นเรือไปดิเอา มันก็บ้าจี้ว่ายน้ำไปด้วยจริงๆเนาะเออตายอีกรอบแม่ง ลาย โรดบัสโอเค มาอีกโอ้ยเนาะจะเยอะกันไปไหนวะ เคทาโบ ใครอะ โบโซดกูทันและสัตว์ ตายยัง อย่าอย่าไม่ตายดิ เอ อ
Thank you for rescuing me.
เออความชีวิตมาเอาไอ้ห่ากูอุตส่าห์ช่วยได้ไม่ช่วยให้ให้ให้เลยเออ เวเด้ย พออย่างเงี้ยถึงไม่ค่อยจะช่วยผู้คน นี่ กว่าจะคนช่วยได้ที่มันต้องใช้ความพยายามมากเนี่ยแม่งเร็วที่ไหน แทนนินไม่ได้แดกกูหรอกครับ อ่าฮะ เอาเอาเอาไอ้สองตัวนี้ดูแม่งดูแม่งยิงครับผมแม่งกดคีย์บอร์ดแล้วคีย์บอร์ดแม่งมีกระสุนลมเข้าไปยิงเปล่าวะ
Amy! Harry!
<laughs> ไอ้ห่าแม่งเท่มากเฮ้ยเดี๋ยวดิเฮีย มาที่เพอเหรอ นี่ ปะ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 
I was looking for you, James.
ไงเอ มี่แฮร์รี่ เธอละหานายอยู่ที่เจม
What's going on?
เกิดอะไรขึ้น
The city's chaos is increasing.
เมืองนี้มัน หืม
Well, it's about that.
จลาจลไปหมด เลย
It seems like Goldman.
รู้สึกว่าไอโกแมน
Harry, we'll talk later.
เฮ้ยแฮร์รี่นี่มันเฮียอะไรนะโอ้มาแล้วมาแล้วน่าจะเป็นบอสครับตูมตูมตูมโอ้โหอย่างเท่ครับ ชื่ออะไรเอ่ยไฮโลแฟนนะคล้ายๆไฮโลแฟนกรีนในเรื่องโจโจ้ครับเป็นชื่อไฮโลแฟนโอเคมา โอ้โหสัตว์เฮ้ย แล้วมันโอ้โหต้องพิมพ์ตอนที่อกมันเปิดด้วยครับโอ้โห โอ้โห ยากชิบหายครับ ต้องพิมพ์ตอนที่อกมันเปิดด้วย ใครจะทันวะเนี่ย แค่พิมพ์ให้ทันกูยังไม่ได้เลยครับ มึงต้องพิมพ์ตอนที่อกมันเปิดด้วยนะ ลูฟี่ บ้าแล้วใครมันจะไปพิมพ์ทันไอ้ห่า R U Q N I item เออ ทันแล้วแม่งเอ้ย Ready to to explode ตัดเอ้ย เออโหแม่ง รีตันต้อง ก่อนอื่นต้องจำคำมันให้ได้ ไม่งั้นไม่มีทางทันแน่อย่างเงี้ย E ตัวเดียว โอเค ผมแม่งอย่างยากเลย Looping Shoulders โอเค โหแม่ง Strong man อุ้ย E N O S O O C R I เออโอ้ยแชมสลิม อิมมิงพิว พิวเอสแม่งไม่ทันจะได้ โอ้ย ยากว่ะ แม่ง เย็ด เอามีตัวลูกน้ำอีก แล้วมันกดตรงไหนลูกน้ำกูไม่รู้ เวเลย ผมจะตายตรงลูกน้ำนี่แหละ เออ ทันอยู่ <laughs> โอเค พิมพ์ให้เสร็จก่อนที่มันจะโจมตีเรา โอเค Here we go bitch จำศัพท์ได้เว้ย ขึ้นไป ไป มึงโดด ไม่ต้องดิ้น มึงโดด โอ้โห เรดิโอแฮม โอ้โหล่วง <laughs> หัวทิม โดดอีก โดดอีก กูชอบ ไอ้โง่ โดดขึ้นไปทำเหี้ยอะไรไม่รู้ครับ <laughs> โดดไปปุ๊บกูยิงไอ้ล่วงเหมือนเดิม โอ้โห เฮ้ย อะไรวะเนี่ยชิบหายแล้ว G O I S I E โอ้โห ทัน กูทันว่ะ <laughs> มาไงอีก โดดอีกไหม มึง โดดไป เออ โอ้โห Night out face beard กูจำคำได้ เออ ตายไปซะไอ้กาก เกมนี้ต้องคนที่จำศัพท์อังกฤษได้เยอะเท่านั้นครับถึงจะเล่นได้นะ ผมว่า <laughs> ไม่งั้นก็ต้องเป็นคนที่ ตาเร็วจริงๆอ่ะถึงจะมอง
Don't care who it is, no one's gonna get away with this.
จอและมองคีย์บอร์ดได้ทันนะ <laughs> พอดีผมจำผมจำอ่านอ่านศัพท์แล้วจำมันได้ไงว่ามันเขียนอะไรบ้าง ยากครับผมว่า คนไทยน่าจะเล่นไม่ค่อยได้กัน ยากเกิน โอเคก็ผ่านไปอีกด่านนะ เออลืมตั้งชื่อเมื่อกี้ก็ไม่ต้องช่าง เดี๋ยวเดี๋ยวขอตั้งดีกว่า บี จี เอ็ม เค ด่านสามครับ
It's been a while, hasn't it?
อืมนานแล้ว ใช่ไหมล่ะเนี่ยฮะ
My friends from the A M S.
เพื่อนฉัน จาก เอ เอ็มเอส
It's me,
ฉันเองโกแมน
Goldman.
โอเค ไอ้นั่นน่าจะเป็นบอสของตัวร้ายครับ โกแมนนะอืม
Well,
ตอนที่สามความมืด
the
อ๋อ ในตอนในปีหนึ่งเก้าเก้าแปดนะ อืม
behind it.
รู้ไหมว่าใครอยู่เบื้องหลังเรื่องนั้นก็ไอ้โกแมนไง
It was Goldman. He's the head of one of the most prominent financial groups in
เฮ้ยมันเป็น หัวหน้าของกลุ่มศัตรู แล้วมันก็เป็นอะไรที่ชอบศึกษา เรื่องทฤษฎี
We have to stop him.
อะไรต่างๆ เราต้องหยุดมันให้ได้ โอเคครับ
James, back me up.
เจมส์ช่วยกูด้วยอ่ะเออ
Okay.
โอเค มาพิมพ์ใช่ไหม F F W โอ้โห แม่งไม่ทันหาจะไวไปไหน
Are you all right, James?
เป็นไรไหมเจมส์
Yeah,
เออ
I'm hanging on.
กูพยายามอยู่ โอ้โห สูตร yourself โอเค โอ้โห มันมีแต่ศัพท์ยากนั่นเลยครับ ผมเริ่มจะไม่รู้ศัพท์พวกนี้แล้วดิ V เออ ทันอยู่ Danger Level B โอเค Crouch Mash C Money Maker P โอเค โห Hello โอ้โห เมื่อกี้กูจะทันไหมเนี่ย Hello New Man Y โห Anchovy เมื่อกี้ผมทันนะน่ะ มันรอดนะ เออ เห็นไหม ผมช่วยทันเพราะผมกดทัน เออ ช่วยทันนาที เอาหัวใจมา
Thank you. I'll open the water gate for you.
อ๋อขอบใจที่จะช่วยเปิดประตูน้ำให้ อ๋อ โอเคครับ ถ้าช่วยไม่ได้ก็จะเปิดประตูน้ำใช่ไหม โอเคครับ โอ้โห แม่ง ถีบหน้าเต็มๆเลยสัตว์ Iron Man โอเค Hooligan Membrane โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยว J โอเค A Membrane F F เออ ทันอยู่ ทวิตเตอร์ลิง โอ้ ไม่ทันแล้วแม่ง เยอะแยะเหลือเกินต้องเดี๋ยวก่อน โอ้โห และซับ โอ้โห แม่ง หลังๆแม่งจะเริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆ จนไม่ไหวแล้วฮะ ใจเย็น Chopping Shoulder เออ โอ้ย นิววัดทักษะ skill การคำอังกฤษเลยเนี่ยที่หายแล้ว Assassin Nanny Invalid Bash This Shit J Slash F K พาคอน Y B V F โอเคครับ ผู้ชมก็ดูจอครับ ที่ผมเล่นผมแทบจะไม่ได้ดูจอเนี่ย
Yes, this is Amy.
ดูแค่คำแป๊บเดียวต้องหันมามองคีย์บอร์ดพิมพ์ต่อเลย
Yes. Yes. It seems that Goldman left a message for us.
เฮ้ยโกแมนได้ทิ้ง
What?
message อะไรไว้
From Goldman?
ฮะ โกแมนเหรอ ทำไมมันบอกอะไร
Well, he says that he'll be waiting at the Colosseum on the north side of the city.
มันบอกว่าเขาจะรออยู่ที่โค ลอสเซียมอยู่ที่ทางเหนือของเมือง โอเค โกแมน
Coliseum?
โคลอสเซียมเหรอ
Might be a trap,
มันจะเป็นกับดักก็ได้ แต่เราก็ต้องไปอะนะ
but let's go on.
โอเคปะโกแมนเชิญเราไปครับ โหยูไม่ทันแดก เจ โอ้ เต็มหน้ากูเลยซ่า <laughs> โว้อ้าว ดองคิก ไอ้ห่า game over ที่ chapter สามครับ มันยากเกินเปล่าวะ ไอ้เหี้ยแต่ผมแทบไม่มีเวลาจะพูดอะไรเลยนะ บี จี เอ็ม ฮะ โอเค save ไป โอเคครับ part นี้ก็ถือว่าเอามาลองเล่นดูก็แล้วกันครับ ผมว่ามันยากเกินว่ะหาย มึงไม่ pro อังกฤษจริง มึงจำคำมาพิมพ์ไม่ได้หรอครับ ผมว่านะ โอเค ไว้เจอใหม่ part หน้าแล้วกันครับ เกมนี้ก็เล่นขำๆครับ คงไม่ต่อแล้วล่ะ <laughs> โอเค